สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel AMZERO กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ต้องบอกว่าไงอ่ะ ผมห่างหายจากการทำรีวิวนะครับ ปืน Airsoft ไปหัวนานมากนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นการกลับมาทำคลิปรีวิวปืน Airsoft แบบ Unbox นะครับ ให้ดูว่าปืนรุ่นนี้รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงกันนะครับสำหรับก็สำหรับอ่าปืนที่เรียกว่ายังไงอ่ะผมจะเอามารีวิวในวันนี้ก็เป็นปืนที่ผมอ่าเคยพูดถึงเจ้าปืนยี่ห้อเนี้ยไว้หลายต่อหลายครั้งมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดคุยปกติ หรือว่าจะเป็นในการ live stream ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับแอร์ปืนปืน Airsoft นะครับ ก็จะพูดถึงปืนตัวนี้บ่อยๆ จนมีนะครับรุ่นน้องที่สนามก็มาพูดว่าเนี่ยพี่มาป้ายยาแล้วพี่ก็ไม่ซื้ออะไรประมาณนี้ วันนี้ก็เลยจัดมาให้แล้วครับ กับเจ้าปืนแบรนด์ที่เรียกว่ายังไงอ่ะแกะกล่องเล่นได้เลยนะครับ ก็เจ้าตัวนี้เลย ผมต้องเอากล่องมา SPECNA ARMS นะครับ โดยอ่าเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะผมต้องไปอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะนี่ครับ ก็จะเป็น SPECNA ARMS A สองจุดศูนย์ นะครับ แต่เจ้าตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเราเห็นหน้ากล่องที่มันเป็น Lock Lever Arm ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะตัว body ของมันอ่ะไม่ได้เป็น Lock Lever Arm นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องนะครับ จะมีอะไรให้มาให้เราบ้างสำหรับเจ้าปืน SPECNA ARMS นะฮะผมขออนุญาตยกไมค์ขึ้นนิดนึงอ่ะโอเคนะครับ เปิดมาก็จะมีโฟมดำบอกทำไมนะครับ ในกล่องก็จะมีที่ให้มาก็จะมีนี่ครับ เป็นเรียกว่าไงอ่ะ เป็นสติกเกอร์เซตขนาด เอ สี่ นะครับ ของ SPECNA ARMS มาให้ อันนี้นะหนึ่งชิ้น อันนี้เท่าที่ดู น่าจะเป็นโปสเตอร์ของ SPECNA ARMS นะครับ แถมมาเป็นโปสเตอร์แถมมาให้อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น manual นะครับ manual โดย manual ของเขาก็จะเป็นออนไลน์นะครับ ถ้าถ้าใครอยากรู้ว่ารายละเอียดคู่มือการใช้งานก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ก็จะนำไปสู่คู่มือการใช้งานแบบเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนด้านหลังแผ่นกระดาษนี้ก็จะมีในเรื่องของคำเตือนในการเอาไปเล่นว่าควรต้องระวังในเรื่องไหนบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เขาเรียกว่าไงเป็น เป็นทุกยี่ห้อนะครับ ที่จะมีเจ้าตัวนี้ออกมาให้นะครับ ในเรื่องของคำเตือนเหมือนว่าเป็นเรื่องกฎหมายเขาด้วยแหละนะครับ แล้วก็อันนี้ อ่า มีแพดมาให้ด้วย SPECNA ARMS นี่นะครับ แล้วก็จะมี อันเนี้ยตัวแปลงแบตนะครับ ตัวแปลงหัวแบตก็จะเป็นแปลงจากปลั๊กดีนมาเป็นหัวทามิยานะครับ ซึ่งอ่าที่เขามีตัวแปลงอันนี้ให้มาเพราะว่าเจ้าปืนตัวนี้มันติดเกจแอสเตอร์มา ซึ่งเกจแอสเตอร์ตัวนี้มันก็ตัวปลั๊กปลั๊กแบตมันก็เป็นปลั๊กดีนมาอยู่แล้วนะครับเขาเลยทำตัวแปลงนี้มาให้ด้วยเผื่อใครมีแบตเตอรี่ที่เป็นขั้วทามิยาอยู่นะครับโอเคนี้เก็บแล้วก็จุดเด่นของแบรนด์นี้อีกอันหนึ่งก็คือ คือเขาจะมี เรียกว่ายังไงอะสปริงมาให้อีกเส้นนะครับสำหรับปรับเปลี่ยนให้มีความแรงลดลงก็คือเป็นสปริงเบอร์ เอ็ม เก้าสิบ ซึ่งความแรงอ่ะมันจะอยู่ที่ไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ นะครับเผื่อใครต้องการเอาเจ้าปืนตัวนี้ไป เรียกว่ายังไงอ่ะเล่นสนามที่เป็นแนว ซี คิว บี นะครับหรือการยิงระยะประชิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาจะมีกำหนดความแรงไว้ไม่ให้เกิน สามร้อยห้าสิบ นะครับก็สามารถใช้สปริงตัวนี้ได้เลย เพราะว่าเจ้า SPECNA ARMS แบรนด์นี้เขาก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการเปลี่ยนสปริงอย่างรวดเร็วโดยที่เราไม่ต้องแกะ gearbox ออกมาจากตัวปืนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอ่าการวิธีการปรับโหมดตั้งค่าตัวบอร์ดเกจแอสเตอร์โดยที่ยังไม่โดยที่เราไม่ต้องเสียบเจ้า ยู เอส บี เข้าคอมเพื่อ setting ผ่านโปรแกรมในคอมนะครับ ก็จะเป็นการ setting แบบโดยผ่านตัว trigger ไก่เขาจะมีเรื่องของใบนี้ก็จะมีในเรื่องของไฟในโหมดการทำงาน แล้วก็วิธีการเข้าไปเซตค่าอะไรเงี้ยเขาจะมีบอกอยู่ในแผ่นนี้แผ่นเดียวนะครับ ใครที่ไม่มีเจ้าตัวโปรแกรมหรือใส่ ยู เอส บี link ต่อเข้าคอมอะไรเงี้ย ก็สามารถ setting คร่าวๆจากอันนี้ได้เลยดูวิธีการแล้วทำตามได้เลยนะครับ อันนี้ก็ขอข้ามไปละกัน ในเรื่องของการสาธิตการ setting นะครับ เราก็จะมีอ่ะอันนี้ก่อนละกันอ่าอันนี้ก็คือไม้ใช่ผมจะเรียกว่าไม้แยงลูกบางคนก็เรียกว่าแส้นะครับ ซึ่งก็จะมีอันนี้ด้านนี้เผื่อหลายคนสงสัยหรือไม่รู้ก็ไว้แยงลูกเผื่อมีลูกคาท่อติดท่ออะไรอย่างนี้ก็ใช้ตรงนี้แยงส่วนตรงนี้ก็ไว้ใช้พันกระดาษทิชชู่หรือผ้าสำหรับล้างท่อนะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าหลายคนมองว่าจริงๆมันน่ามีแถมมาทุกยี่ห้อนะบางยี่ห้อก็ไม่แถมอะไรประมาณนี้คือควรมีอ่ะเพราะมันจำเป็นต้องใช้เวลาเราล้างท่ออะไรแล้วก็จะมีนี่ครับ อันนี้ก็เหมือนเหมือนเป็นอะไรนะ souvenir ของที่ระลึกนะครับ ก็จะมีเป็นสาย lanyard นะครับของ SPECNA ARMS ก็จะมีเขียน SPECNA ARMS Core S A แปด อะไรเงี้ย Arm วันนู่นนี่นั่นของแบรนด์เขานะครับ ก็จะมีอันนี้มา lanyard นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมี กิ๊บมือนะครับ เป็นกิ๊บมือหน้า ก็ทรงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเป็น บี ซี เอ็ม นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เป็นกิ๊บที่ใช้กับราง Picatinny นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ นะครับ อุ้ย เกือบ แถมมาให้ด้วย ไม่ต้องซื้อ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้ก็จะเป็น wristband นะครับ ก็จะมี Your Way of Airsoft แล้วก็เป็นรูป ก็เป็น อ่า ดูใกล้ๆ เห็นไหม เป็นโลโก้ นี่ Your Way of Airsoft นี่ครับ ก็เป็นเหมือนสโลแกน แล้วก็เป็นโลโก้ เอาไว้ใส่เท่ๆหรือไว้รัดปืน มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วที่อีกอย่างหนึ่งที่แบรนด์นี้เขาให้มาสำหรับ เอ สองจุดศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ magazine ที่จะเป็น แม็ก mid cap นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า แม็ก stand นะครับ เขาจะให้มาสองแม็ก อ่า ซึ่งอันนี้ถ้าจำไม่ผิดตามข้อมูลรู้สึกว่าแม็กหนึ่งมันจะบรรจุได้ประมาณ หนึ่งร้อย ยี่สิบ นัดนะครับสำหรับหนึ่งแม็ก นะครับเขาก็แถมมาให้สองอัน ซึ่งรู้สึกว่าถ้าเป็นตัวคอหรือเฟกอะไรพวกนี้จะเป็นแม็กปั่น นะครับผมแล้วก็ ขอวางงี้ แล้วก็ตัวสุดท้าย อันนี้ก็จะเป็น ตัว ปืน ไง แค่ด้านนี้ก็เท่แล้วอะนะครับ อ่า ปืนของเขาประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวให้ดูประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึก นะครับ ตามอย่างนี้ โอเคครับ หลังจากนะเดี๋ยวไหม โอเคครับ หลังจากที่เราดูของที่เขามีมาให้นะครับ ก็ตามที่ผ่านมาตะกี้เลยนะครับ ว่ามันในกล่องมันมีอะไร มาให้ บ้างนะครับสำหรับ เรามาดูที่ตัวปืนกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น SPECNA ARMS นะครับ เอ สองจุดศูนย์ เอส เอ อี สิบห้า นะครับ เป็น เอ สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ย อ่า เรียกว่ายังไงอะ เรามาไล่กันทีละจุด ก่อนดีกว่านะครับสำหรับ ความยาว อ่าเดี๋ยวผมให้ดู ต้องประมาณไหนดีอ่ะ นะครับสำหรับความยาวของปืนรางหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับเจ้าตัว handguard ซึ่งเจ้าตัว handguard อันนี้รู้สึกว่า ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะทำมาในรูปทรงคล้ายๆกับราง Fortis นะครับ ประมาณนี้แล้วก็อันนี้จะมีศูนย์หน้าพับ ศูนย์หลังพับนะครับ ซึ่งเป็นดีไซน์ดีไซน์ใหม่เห็นเขาบอกว่าเป็นดีไซน์ใหม่ของทาง SPECNA ARMS นะครับ ส่วนต่อลดแสงก็ยังเป็นคงเหมือน เอ็ม สี่ ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ พันท้ายนะครับ พันท้ายก็จะมาในรูปแบบของทรงคล้ายๆอ่า พันท้าย เอ็ม เอฟ ที นะครับ หรือบางคนจะเรียกท้ายไมค์กอล์ฟนะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆ รูปทรงดีไซน์จะคล้ายๆ เอ็ม เอฟ ที นะครับ ก็จะมีการปรับตรงนี้ ตัวปรับอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วน grip มือหรือ grip มอเตอร์นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของคล้ายๆทรงของเป็นรูปแบบเหมือนทรง บี ซี เอ็ม grip ของ บี ซี เอ็ม นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมอ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ที่เขาบอกว่า quick เขาใช้คำว่าอะไรนะ quick release ก็จะเป็นในเรื่องของที่เวลานั้นนะมันเปลี่ยนเราสามารถ เนี่ยกด กดตรงนี้ เนี่ยครับ เห็นไหมกดตรงนี้มาแล้วเอานี้ออกปั๊บ เราก็สามารถทำการเปลี่ยนมอเตอร์ได้ละนะครับผมอ่าหลังนั้นก็ปิดกดก็เรียบร้อยนะครับผมส่วนที่ผมมองว่าอ่าเจ้าปืนตัวเนี้ยไฮไลท์ของมันก็จะอยู่ที่ body อ่าเดี๋ยวผมให้ดู body เนี่ยครับ body มันก็จะเป็น body รู้สึกว่านี้มันเป็น body ของทางดีไซน์ของทาง SPECNA ARMS เองเลยนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมเห็นไหมอ่ะเนี่ยครับ คือจะเป็นล้ออ่า body ในรูปแบบที่เหมือนว่ามีการแบบ milling ทำ ซี เอ็น ซี ให้มันแบบดูล้ำอ่ะ ดูล้ำอ่ะ เออ upper เหลี่ยมๆอะไรเงี้ย ก็ถูกดีไซน์ออกมาใหม่นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกัน นี่อ่ะเห็นไหมก็จะมีเนี่ยครับโลโก้ที่เป็นสติกเกอร์เขียนว่า Rock River Arm อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเนี่ยครับ SPECNA ARMS เขียนมานะครับ ซึ่งเรียกว่ายังไงอ่ะ body ออกแบบมาสวยและล้ำเลย แต่อันเนี้ยอย่างหนึ่งเลยที่ผม นิดเดียวเลยนะสำหรับอันเนี้ย ก็คือในเรื่องของโก่งไกอ่ะผมให้ดู ในเรื่องของโก่งไกนะก็ยังเป็นโก่งโก่งไกที่เหมือน เอ็ม สี่ ปกติอะที่ตรงๆอะอันเนี้ยผมอยากให้เขาแบบ ถ้าดึงเนี้ยเขาดีไซน์ออกมาแล้วมันเป็นชิ้นเดียวกันนะ body นี้มันจะสวยมาก สวยกว่านี้อีกแน่นอนผมว่านะครับ ส่วนในเรื่องของด้านนี้ก็จะเป็นปลดแม็กสองด้านนะครับ อันนี้นะครับเป็นปลดแม็กสองด้าน ซึ่งเจ้าปลดแม็กตัวนี้ผมก็ต้องบอกก่อนว่า อืม สามารถเปลี่ยนได้แหละ แต่ผมมองว่าการเปลี่ยนเจ้าตัวปลดแม็กอะมันที่เอามาใส่ผมโก้มันจะแบบ เรียกว่าไงไม่ match กับตัว ลวดลายของ body นะครับ ซึ่งผมว่าเดิมๆอ่ะโอเคแล้ว นะครับ ส่วนเรื่องของ อ่าอันนี้นะครับ ก็จะมีการค้าง bolt ได้ นะครับ เพื่อปรับ hop นะครับ hop ก็เป็น rotary hop rotary นะครับ ส่วน รู้สึกว่าใน คู่มือเขาจะมี การเขียนว่าอะไรนะ Helium Flat Hop นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะลอง รื้อดูคร่าวๆอีกทีว่าหน้าตา เจ้าตัว Helium Flat Hop มันเป็นยังไงเดี๋ยวก็ถ้ารื้อออกมานะครับ เดี๋ยวจะโพสต์ลงในเพจ นะครับว่าเป็นยังไงสำหรับเจ้า Helium Flat Hop นะครับ โอเคอ้อในส่วนของ ปรับโหมด ก็จะเป็น ปรับโหมดสองด้านนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ มีหูสลิงมาให้ส่วนเรื่องการ การเปลี่ยนสปริงผมคงไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าน่าจะมีหลาย ๆ เจ้าทำไปแล้วอะไรประมาณนี้ ส่วนเนี่ยครับอย่างที่ไกมาเป็นทรงไกตรง เห็นไหมครับโฟกัสไหม เป็นไกตรงนะครับ ที่เขาบอกว่า Solar Trigger นะครับ ซึ่งเนี่ยเข้า safe อยู่มันจะเหนียวได้แต่ ตัว เรียกว่าไงอะตัวเซ็นเซอร์มันจะไม่จับนะครับ อ่านี่ก็เข้า หลายคนอาจจะงงว่าทำไมเข้า safe แล้วปืนยังกดไกได้อย่างเงี้ยแต่จริงๆมันเป็นในเรื่องของระบบของบอร์ดนะครับ Gauge Adapter หรือไททันก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกัน ว่า ใช้คำว่าไงอะ เข้า safe แล้วสามารถกดเหนี่ยวไกได้แต่ปืนมันไม่ทำงานนะ อะไรประมาณนี้ แต่ก็ ลองดูอีกทีแล้วกัน นะครับ เวลาเราเข้า safe หรือว่าเผื่อ มีใครมาเหนียวเล่นอะไรเงี้ยก็พยายามดูดูนิดนึง นะครับ เรื่องความปลอดภัย อะไรประมาณนี้ แล้วก็ มีหูสลิงมาให้ นะครับ รูปแบบทั่วไปอย่างที่ เราเคยได้เห็นกันนะครับ ประมาณนี้ อ่า โอเค ก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของ Unbox คร่าวๆนะครับ ที่ เอามาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับสำหรับปืน SPECNA ARMS ตัว อี สิบห้า นะครับ กับความยาวรางหน้า สิบสอง นิ้วนะครับ ซึ่ง เดี๋ยว อันเนี้ยมันเป็นในเรื่องของการ Unbox เอามารีวิวให้ดูในแบบเดิมๆนะครับ เดี๋ยวใน part หน้า เจ้าปืนกระบอกเนี้ยผมตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าจะมีการตกแต่งแน่นอน ซึ่งจะไม่ได้ทำ ผมบอกต้องบอกก่อนว่า การตกแต่งอ่ะ จะไม่ได้ทำในส่วนของ gearbox ด้านใน แต่ผมจะตกแต่งในเรื่องของภายนอกนะครับ ว่าอันไหนจะใช้ของเดิม อันไหนจะมีการเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็รอติดตามดูกันอีกที สำหรับ คลิปหน้านะครับ ส่วนในเรื่องของการทำงานของปืนในเรื่องของบอส Gauge Adapter นะครับ ใครถ้าใครสงสัยก็ Inbox หรือทักมาในคอมเมนต์ก็ได้ครับว่าติดปัญหาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันใช้งานยังไงหน้าตาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ก็ ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับโอเค คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับการ Unbox รีวิว ให้ดูเจ้าปืน อ่า SPECNA Arms E สิบห้า นะครับแล้วก็ ก็จะมีใน part ในส่วนของคลิปที่เป็น part ของการแต่งภายนอกเสร็จแล้วว่าออกมา หน้าตาเป็นยังไงแล้วก็การนำมาเล่นจริงนะครับในส่วนของการนำมาเล่นจริงผมจะนำไปใช้จริงๆซึ่งจะไม่เปลี่ยน ยาง hop จะใช้ ท่อในเดิมทุกอย่างที่เป็นของเดิมติดปืนมาทั้งหมดก็จะมีแค่การตกแต่งแค่ ภายนอกเท่านั้นนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ได้ดูแล้วก็ถ้าชอบ หรือว่าผมตกหล่น ข้อมูลอะไรไปอยากจะเสริมก็สามารถพิมพ์บอกกันได้ในคอมเมนต์นะครับ ใครที่ แวะเข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นเขาเรียกว่าไงเพิ่งผ่านมาเจอนะครับและ สนใจเกี่ยวกับปืน Airsoft ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วย Subscribe ช่องไว้นะครับ ก็จะมีพยายามจะมีคอนเทนต์นะครับใหม่ๆมาให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝากในส่วนของ Facebook Fanpage ด้วยนะครับ AMZERO ก็ ถ้าใครเล่น Facebook ก็ฝากไปกดไลค์กันด้วยนะครับจะมีเลฟการแต่งปืนต่างๆนะครับ จะลงไว้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับก็ฝากด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เป็น น่าจะประมาณนี้แหละคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ Unbox รีวิวไม่ได้อาจจะไม่ได้รีวิวจริงจังหรือเกียร์บล็อกดูนู่นดูนี่ทดสอบนู่นทดสอบนี่อะไรอย่างนี้อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ให้ เห็นหน้าค่าตากัน คร่าวๆ แล้วกันนะครับประมาณนี้ครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ